โอเค ตอนนี้ก็มา อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ เราไม่รู้จัก เรียกว่าตกแต่งตากันแล้วกัน สวย โอเคแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็แบบ มาคาร่า ตัวนี้แบบ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้จักอีกแล้ว <coughs> วู้สวยเลย เนี่ยไม่ชอบคอสเพลย์เลย ร้อนไหมก็ โอเค ตอนนี้เราก็มาปัดคิ้ว จริงๆมีคิ้วอยู่แล้วแต่ว่า เอาแป้งมาทับๆไว้ไง คิ้วก็เลยหายไปหมดเลย จริงๆมันไม่ค่อยสวยอ่ะ โอเค ถ้าเราแต่งหน้าแบบนี้แล้วออกไปไหนมาไหนคงอายแน่ มันไม่ค่อยสวยเลย ตอนนี้แบบก็จะเหลืออีกแค่ 2ตัวละครนะ ขอแบบ ลงคลิป มันเป็นแบบ ขี้เกียจลงคลิปอะขอแบบจบคลิปเร็วนะ <coughs> ขอเราขอไม่คลิปเรามันเด้งออก ตายแล้วเนี่ย ตายแล้ว ทุกคนหมาดันมือเรา ใครวะ เออ อูด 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 กรุส กรุส กรุส
เอ้า อิหยังคือสินอนเป็นเติม คือเมาแท้ๆ โอ้ย อย่าเอามานอนให้มันก็หลับเลยติ
แม่น
ทำไมมันเป็นขึ้นมา มันคือจ่อยแท้เด้ มันอ้วน มันอ้วน มันจ่อย
มันอ้วน มันจ่อย มันเป็นจ่อยๆ นะ ตื้อละบะ ตื้อละบะ ปรับรูปหน้า นี่สวยหนูนะ นี่เราไปซื้อลิปสติกมา เราไปซื้อลิปสติกอันใหม่มา ใช้ดีมาก ใช้ดีมากเลย ลูกค้าบอกว่าชอบมาก คือแบบ โอ้โห ลิปสติกสวย นี่ทรงผมแบบนี้สวยเลยอะ เป็นกังวลว่ามันจะตาย เฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง แต่ชาวนาผู้ชายใจเลว โอเคนะทุกคน อุ๊ย สวยเลยอะ ถ้ามันขึ้นตัวอักษรเราก็กดคลิกตัวอักษร เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ โอเค สวย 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 เออ ยัง เดี๋ยวไปซื้ออันนี้ก่อน เอาที่คอนแทคเลนส์ไหม เออ ขอจบคลิปก่อน